สวัสดีครับมาอยู่กับพี่ในข้อสอบเคมี A-Level นะครับตรงนี้เป็นเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์นะครับอยู่ในหัวข้อก็คือความเข้มข้นแล้วก็กฎสัดส่วนคงที่นะครับเราลองมาดูกันนะครับเขาบอกว่า ถ้าเกิดยาสีฟันเนี่ยนะครับสูตรฟลูออไรด์เนี่ยทำโดยการเติมตัวนี้นะครับก็คือแคลเซียมฟลูออไรด์นะซึ่งแคลเซียมฟลูออไรด์นะครับเติมลงไปเนี่ยเพื่อให้มีปริมาณฟลูออไรด์ตามที่ต้องการนะครับทีนี้เขาบอกว่ายาสีฟันหลอดหนึ่งเนี่ยมีฟลูออไรด์อยู่500 ppm นะครับแล้วก็บอกว่ายาสีฟันหลอดนั้นเนี่ยมันคือหนัก50 กรัมนะครับคำถามคือแล้วมันจะมีปริมาณแคลเซียมฟลูออไรด์เนี่ยอยู่กี่กรัมนะครับนี่คือคำถามอันดับแรกเลยนะครับพี่ก็จะมาดูตัว ความเข้มข้นของฟลูออไรด์นะครับ500 ppm ตัวนี้นะครับหมายความว่าอะไรนะครับ500 ppm หมายความว่าถ้าสารละลายทั้งหมดนะครับหรือยาสีฟันของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับ1ล้านส่วนก็คือ10กำลัง6ส่วนโอเคไหมใน10กำลัง6ส่วนตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวฟลูออไรด์ไอออนนะครับหรือว่า F ลบตัวนี้เนี่ยอยู่ทั้งหมด500ส่วนนะครับโอเคป่ะนี่คือความหมาย500 ppm ก็คือ500ส่วนจากล้านส่วนนั่นเองนะครับแต่วันนี้เนี่ยยาสีฟันน้องไม่ใช่ล้านส่วนมันคือกี่ส่วนฮะมันคือ50ส่วนหรือ50กรัมนะครับนั้นตรงนี้พี่ก็ ตั้งว่าถ้ายาสีฟันพี่เนี่ย50กรัมคำถามคือมันจะมีฟลูออไรด์เนี่ยอยู่กี่กรัมนะครับตรงนี้น้องก็บัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆเนาะก็เอา50คูณ500ถูกไหมแล้วก็หารด้วย10กำลัง6นะครับตรงนี้เนี่ยขออนุญาตคิดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวขอย้ายตัวนี้นิดนึงเนาะตรงนี้นะครับได้ออกมาก็คือ25นะครับแล้วก็คูณด้วย10กำลังลบ3นะครับกรัม นี่คือมวลของฟลูออไรด์ไอออนโอเคไหมตัวนี้มาจากไหนนะครับมาจาก50คูณ500แล้วก็หารด้วย10กำลัง6โอเคป่ะนั้นนี่คือมวลของฟลูออไรด์ที่มีจริงๆอยู่ใน ยาสีฟันนะครับก็คือ25คูณ10กำลังลบ3กรัมนี่คือสิ่งที่มีแต่เขาบอกว่าถ้าต้องการฟลูออไรด์เท่านี้เนี่ยเราจะต้องใช้ตัวแคลเซียมฟลูออไรด์เนี่ยกี่มิลลิกรัมโอเคป่ะคือไม่ได้ถามตัวฟลูออไรด์แต่ถามว่าต้องใช้แคลเซียมฟลูออไรด์เท่าไหร่นะครับนั้นเราก็ต้องรู้ว่าไอ้ฟลูออไรด์ตัวนี้เนี่ยมันมาจากแคลเซียมฟลูออไรด์ถูกไหมฮะนั้นตรงนี้เราก็ต้องไปตั้งกฎสัดส่วนที่อีกรอบหนึ่งก็คือพี่จะตั้งว่า แคลเซียมฟลูออไรด์นะครับซึ่งสูตรก็คือ CaF ห้อย2ถูกไหมต่อฟลูออไรด์ไอออนที่อยู่ในสารประกอบนี้นะครับซึ่งในสารประกอบนี้มีฟลูออรีน2อะตอมถูกไหมขออนุญาตเขียนเป็น F ห้อย2อย่างนี้แล้วกันเนาะโอเคนะจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับทีนี้กฎสัดส่วนคงที่บอกว่าอะไรนะครับบอกว่าสัดส่วนของธาตุในสารประกอบจะต้องเป็นสัดส่วนที่คงที่เสมอนะครับซึ่งสัดส่วนนั้นต้องเป็นสัดส่วนโดยมวลโอเคถามว่าสัดส่วนโดยมวลคิดจากไหนก็คิดจากมวลโมเลกุลไงน้องครับตัวนี้เนี่ยแคลเซียมฟลูออไรด์เนี่ยแคลเซียมมวลอะตอม40 นะครับฟลูออรีนตัวนี้มวลอะตอม 19 แต่มัน 2 ตัวก็เป็น 38 โอเคนั้นถ้าพี่เอา 40 บวก 38 เนี่ยมันจะได้มวลโมเลกุลก็คือ 78 นะครับในแคลเซียมฟลูออไรด์78 กรัมเนี่ยตัวนี้นะครับในแคลเซียมฟลูออไรด์78 กรัมเนี่ยมันจะมีฟลูออรีนตัวนี้ห้อย2เนี่ยอยู่จริงๆแค่ 19 คูณ 2 โอเคปะก็คือมีอยู่จริงๆแค่เท่าไหร่ครับ 38 กรัมนี่น้องก็เลยได้อัตราส่วนก็คือ 78 ต่อ 38 ทันไหมฮะแต่ในความเป็นจริงวันนี้เราต้องการเจ้าฟลูออไรด์ไอออนเท่านี้กรัมอะโอเคปะน้องก็แค่เทียบว่าอ๋องานถ้าเกิดฉันต้องการฟลูออไรด์ไอออนเนี่ยคือ 25 นะครับคูณด้วย 10 กำลังลบ 3 กรัมเนี่ยคำถามคือฉันจะต้องใช้ตัวแคลเซียมฟลูออไรด์ตัวนี้เท่าไหร่นะครับพี่ก็เอาตัวนี้ไปคูณตัวนี้ใช่ไหมบัญญัติไตรยางศ์นะครับเอา 25 คูณ 10 ลบ 3 คูณ 78 โอเคแล้วหารด้วย 38 นะครับตรงนี้เนี่ยมันได้ออกมาคือ 51.3 นะครับแล้วก็คูณด้วย 10 กำลังลบ 3 ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันหน่วยกรัมนะครับแต่เขาถามเป็นอะไรลูกเขาถามเป็นมิลลิกรัมโอเคไหมดังนั้น 10 ลบ 3 ตัวนี้นะครับพี่ก็แปลงร่างเป็นคำว่ามิลลิเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับตอบก็คือ 51.3 นะครับในหน่วยมิลลิกรัมนี่ก็คือปริมาณแคลเซียมฟลูออไรด์นะครับก็ตอบตัวเลือกที่เท่าไหร่ฮะตอบตัวเลือกที่3นะครับก็จบเรียบร้อยครับข้อนี้ก็เป็นความเข้มข้นนะครับแล้วก็กฎสะสมที่ครับ